โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Bleach Soul Resonance อะไรสักอย่างนี่แหละ <coughs> โอเคครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องบทที่ 6 นะ ก็คือน่าจะเป็นโหมด บทที่ อิจิโกะน่าจะปลดล็อกบังไคแล้วนะ โอเค ไม่รู้ว่าโหมดนี้จะได้บังไคหรือเปล่า แต่ว่าก่อนไปเล่นนะครับ ผมก็ขอ มาสุ่มกาชาตู้นี้หน่อยนะ สุ่มไปเลยการันตี 80 ตอนนี้ผมมี 50 นะครับทุกคน มา <coughs> ยังไง เกลือ อุ้ย ไม่เกลือนะครับ ยังไง เกสกะ เทนโช
13隊
โอเค
12番隊。
อึบ อึบ เอ้ย อิจิโกะ อึบ อึบ อะไร บังไค โคคุโจ เทนเกนเมียวโว โอ้โห อึบ ยังไง โคมามุระ นี่ นี่ เอ้ย ไหนเปิดไปเรื่อยๆสิ เผื่อมันได้ <laughs> สองตัวนะครับทุกคน ไม่ได้2ตัว ได้ประมาณนี้นะ โอเค ไปที่ตัวละครครับ หาตัวนี้เลย ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะ ตัวนี้เวล50ด้วย แล้วก็อิจิโกะร่างชี้ไคครับทุกคน โอเค แล้วก็เหมือนจะมีไอ ตัวไอ อะไรว่าไอที่มันเป็น ลูกน้องของมายุริ โอเคครับ ไม่รีรอเราก็ไปกันเลยครับ ต้องใช้อิจิโกะด้วยชี้ไค สงสัยต้องสู้กับตัวอะไรแน่เลย อันนี้ก็จะตามเนื้อเรื่องนะครับทุกคน เอ้ย ใครอ่ะ อ๋อ ดาบฟันวิญญาณของเรานะครับทุกคน โอเค ดาบฟันวิญญาณ โอ้โห แรงมาก โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ ซันเงสึหัก ต้องทำไงอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ อ๋อ เก็บดาบซังเงสึนะครับ โอเค โอ้เกือบหักครับ เอ้ย โอ้ ดาบฟันวิญญาณหักอีกแล้ว เก็บมาก่อน โอ้แล้วทำไมมันผุพังขนาดนี้วะเนี่ย นี่คือเราทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห จะหักอีกไหมเนี่ย โอ้โห โดนเต็มๆเลยนะ บอกไว้เลย โอ้โห หักอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่ดาบเรานะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะ โอ้โหหาดาบเราไม่เจอนะทุกคน ต่อไปคืออะไร มาเราจะสู้กับตัวอะไร เดี๋ยวผมจัดเซตเป็นเซตนี้ก่อน ให้มันพอผ่านด่านได้ให้มันผ่านด่าน story ได้แล้วผมก็ได้ทางด้านของฮิซึกายะโทชิโร่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูตอนนี้เลยแต่ก่อนอื่นก็คือ โอเคเอาก่อก่อนนะครับจังหวะนี้ บาไลเรนจิ ว่าคุณอิจิโกเอ้ยคุณโยโรอิจิ คนนี้จะไม่เป็นไรจริงหรอ จังหวะนี้นะครับ เราก็จะ นี่ กด เกือบสลายแรงดันวิญญาณได้นะครับบอกไว้เลย ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ต้องรีบเอาให้มันผ่านด่านนะครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห แรงอยู่พอสมควรนะอย่างนี้ ขอหน่อยเถอะโคมามุระตุ้มโอเค ปึ๊บ อุราละอันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันนะครับทุกคน ปึ๊บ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  ใช้นี้กันได้ใช่ไหม ไม่เป็นไร เราใช้ฮิซึกายะโทชิโร่นะครับทุกคน ปึ๊บยังไง คืออะไรอ่ะ โอเคเปิดบังไคครับ บังไคเรียบร้อย นี่คือบังไคนะครับทุกคนบังไคของเราเอง ปึ๊บโอเค โหตีแรงมากครับทุกคน ยังไง ผ่านด่านละ เดี๋ยวเราต้องดูผ่านดูด่านเนื้อเรื่องนะครับ ต่อไปยังไง ยังใช้ทีมเดิมอยู่สงสัยยังไม่ถึงเนื้อเรื่องที่อิจิโกะต้อง น่าจะยังไม่ถึงอิจิโกะต้องสู้นะครับ
何か私にお手伝いできる。
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใช่ด่านที่เราต้อง ปลดล็อกบังไคหรือเปล่านะอันนี้ โอ้โห แต่ว่าอึดจังเลย โอเค ใช้ตีครับ เรียบร้อย วิถีมาร โอเค ปึ๊บ โอ้โห skill แรงมากครับ อุราระ แต่ตีเบานิดหน่อยนะครับ บล็อกไม่ทันนะครับเมื่อกี้ โอเค ใช้วิถีมารครับ โอเค บอกเลยว่าแบบนี้น่าจะอีกนานนะครับ เดี๋ยวขอขั้นไปเลยแล้วกัน โอเคครับ มาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่า หลังจากที่ผ่านด่านมาอีก2ด่านแล้วนะเมื่อกี้ ดูเหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เอ้า ยังไม่ทันดูเลยได้แล้ว นี่คืออะไรเนี่ย มีอิจิโกะตัวเดียวด้วย โอเคครับ เราต้องสู้กับใคร อ๋อ สู้กับเบียคุยะนะครับทุกคน มาเลยเบียคุยะ ยังไง ทำอะไร นี่ไง สู้เลยครับทุกคน จังหวะนี้ ปึ๊บ ยังไง กดบล็อก บล็อกทันไหม ไม่ทันครับ โอ้โห ไวมากครับตัวนี้ ปึ๊บ หลบ โอ้โห ปึ๊บ อ่าฮะ กด skill นี้ โอ้ย ไม่ทันอีก
嘘。
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
卍解。
นั่นไงบังไค
千本桜影吉。
เรียบร้อยครับ เจอบังไคเข้าไป ยังไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห ตีไม่เข้า ตีไม่เข้า จังหวะนี้ครับ ตีไม่เข้า ขอหน่อย โอเค ปาดเดียวก็ยังดี ตีไม่เข้า โห เซมบงซากุระครับ จังหวะนี้ สู้ได้ยากมากเลย โอเค ตอนนี้อยู่ไหน เฮ้ย
千本桜影吉。
อย่าบอกนะว่าใช้อันติ กดบล็อก โอ้โห กดไม่ทันนะครับทุกคน อ๋อ บทมันตั้งใจให้เราแพ้อยู่แล้ว จังหวะนี้นะครับเราแพ้ แล้วเราต้องทำไงต่อ เจอบอสอีกแล้วเจอใครอีก ทำไมดาบเราเปลี่ยนไป ทำไมดาบเราเปลี่ยนไปเนาะ เฮ้ย เฮ้ยทำไม ดาบเราเปลี่ยนไปอะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะทุกคนว่าจะเป็นไอ้อะไรวะ ทางด้านของบังไคเราอะ โอเคถอยห่างออกมาก่อนโอ้มันรีอันนี้แล้ว มันรีก่อของมันใหม่แล้ว พยายามครับอย่าให้มันรีนะ เกสกาเทนโชนี่เป็นไง โอเคครับ จังหวะนี้ถอย โอ้โหเกือบละ แล้วตีเราหายไปไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับ เป็นไง ก่อแตกไปเลย จังหวะนี้ครับเราก็ต่อนะทุกคน ต่อเลยเรื่อยๆเลย โอเค
よか
เฮ้ย
千景
เอาอีกละ
千本桜影吉。
โหอย่าบอกนะว่า นี่ไง เขาเปิดอาณาเขตของเขาแล้วนะ ฮึบ ฮึบนี่ อยู่ไหน ฮึบ กดยังไงโอ้โหโคตรเท่ เอาชนะคุจิกิเบียคุยะนะครับ เฮ้ย กดบล็อกไว้ก่อนโอเค โอ้โห ทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ยทุกคน เร็วมากจังหวะนี้ ปึ๊บ โอ้โหบล็อกไม่ทันครับ โอ้โหโอ้โห ฮึบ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  จังหวะนี้ยังไง ขอสวน สวนได้ไหมโอ้โดนครับ เฮ้ยถอยก่อน เกือบเสร็จแล้ว อะไรวะเนี่ย
呪い。
จบแล้วล่ะ คุซากิ อิจิโกะเฮ้ย โดนอะไรวะเนี่ยทุกคน อ๋อ โดนวิถีมารนะเมื่อกี้ แล้วยังไงต่อ ฮึบ เฮ้ย อะไรอะ อย่าบอกนะ คือร่างอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ผมเป็นร่างอะไรไปแล้วเนี่ยทุกคน เฮ้ย โคตรโหดร้ายเลย อ๋อ ร่างฮอลโล่นะ ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ ใช่ไหม เฮ้ย ใช่นะ ร่างฮอลโล่ เฮ้ย เอาละ นี่ไงจริงด้วย เทนโช โอ้โห เฮ้ย โคตรเท่ครับ <coughs> เรียบร้อย การประจนภัยตัวแทนยมทูตนะ จังหวะนี้ นี่คืออะไร แนะนำตัวละครเบียคุยะ ระดับ SSR นะครับ เดี๋ยวนี้เราเอาไว้ก่อนแล้วกัน นี่มานี้ก่อน โอเค เดี๋ยวข้ามไปแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้เป็น สิ่งที่เราจะต้อง น่าจะไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะ โอเคครับ ในตอนนี้นะ เราก็มาอยู่กันในเนื้อเรื่องนะครับ เป็นด่านสุดท้าย 61 นะ จังหวะนี้ ใช้อิจิโกะบังไคเอ้ย ไอเซนนี่หว่า แต่ไม่ผมตีไม่เข้าเลยวะทุกคน อ๋อ อาบาไลก็มาช่วยนะครับ จังหวะนี้ อะไรอ่ะ โอเค อาบาไล ช่วยหน่อย โอเค ซาบิมารุ โอ้เจ็บนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ย คนไหนตัวจริงวะ ปึ๊บ ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว แล้วทำไมผมตีมันไม่ค่อยเข้าเลยวะ เฮ้ย อาบาไลช่วยหน่อย เอ้ย คืออะไรวะเนี่ย โอ้โห ตีไอเซนไม่เข้าเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าบทมันจะให้เราแพ้หรือเปล่า หรือว่ายังไงนะ นี่ไง ตามตัวทันนะครับ บอกเลย ซาบิมารุ โอเค ปึ๊บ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  จังหวะนี้ผม stun อยู่นะ อะไรอะ โทมามุระ ปึ๊บ ตัวนี้เรามีอยู่แล้วนะ แล้วเพิ่งอัพมาด้วย ตุ้ม นี่ มาสิ นี่ ตีมาเลย มีเกาะครับ บอกเลย มา บังไค เราจะตัวใหญ่ขึ้นนะครับทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เนี่ยเราจะตัวใหญ่ขึ้นนะ บอกไว้เลย โอ้ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ จังหวะนี้ อิจิโกะกับ อาบาไลเราตายแล้วเหรอ โอ้แล้วไอเซนเราตีมันไม่เข้าเลยนะ เฮ้ย อะไรวะ ผ่านด่านสำเร็จแล้ว คืออะไร หรือว่าเลือดมันบั๊กวะทุกคน เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงวะ มีวิดีโอมาให้ดูนะ เฮ้ย ไอเซนร่างนี้นี่หว่า ที่มันถอดแว่น ไหนดูสิ ยังไงต่อ สิ้นสุดบท โอเค แต่เมื่อกี้เราดูยังเนี่ย นี้คืออะไร อ๋อ น่าจะดูแล้วมั้ง โอเคครับ รับอันนี้ไปเลย โอเค นี่คืออะไรอ่ะ เข้าฮูเอโกมันโด คืออะไรวะทุกคนอันนี้ ไม่รู้นะ เอาไว้วันหลังแล้วกัน แต่ขอมาดูทางด้านของเบียคุยะก่อน รีวิว ดูรีวิวเบียคุยะนะ ว่ามันเป็นยังไง มาแล้วครับทุกคน โอเค เมื่อปล่อย skill ต่อสู้เบียคุยะแล้วสามารถสลับเป็นตัวละครอื่นเพื่อต่อสู้ได้ทันที โอเค อ๋อ มี skill สนามรบด้วยนะครับ เปลี่ยนตัวนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ภายใน2วินาทีหลังจากตัวละครยกเว้นเบียคุยะ โจมตีแยกย่อยคืออะไรวะ ไหนขอดูภาพประกอบหน่อยสิ ปึ๊บ ตีปึ๊บ ไหนลองดู ปึ๊บ ตีปึ๊บ คืออะไรวะ ขอใหม่
ここまで。
เอ้ย ขอใหม่ มันคืออะไรวะทุกคน
ここまで。食い入るな。散れ。千本桜。
คืออะไรวะที่มันบอก
ここまで。食い入るな。下せぬな。
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมฝึกซ้อมเสร็จก็ เ
散れ。千本。
ดี๋ยวให้ดูนะตอนซ้อมเสร็จเป็นไง โอเคครับ ผมสอนเสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นมาดูกันว่าเบียคุยะเป็นยังไง โอเค บังไคครับ บังไคเสร็จแล้วกด skill นี้ ปึ๊บ อ๋อ ใช้ได้หลายรอบนะครับ skill พวกนี้ ดูเหมือนจะมี stack ให้กดค้างด้วยนะ เดี๋ยวผมกดค้าง โดนพันธนาการครับ เอาใหม่
散れ。千本。
ปึ๊บ เอ้ย ระเบิดเลย
食い入るな。下せぬ。
โดนพันธนาการอีกอะ นี่ skill สนามรบนะครับ เดี๋ยวจบด้วยอิจิโกะบังไคดีกว่า ไม่เอาอะ เอาเป็นเบียคุยะดีกว่า
千本。
น่าจะเท่ดี
食い入るな。
โอเค เหลืออีกหนึ่งตัวครับ ขอใช้บังไคหน่อยแล้วกันนะ โอเค รอบังไคก่อนนะครับ จังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้ว ปลดปล่อยฮอลโล่นะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ยังไง skill นี้สักนิดนึงแล้วก็เกสกะ เทนโช เรียบร้อย โอ้โห ปิดฉากด้วยฉากเท่ๆนะ skill เท่ๆ โอเค แล้วยังไงต่อ เนื้อเรื่องอันนี้ผมก็จบแล้วนะ เนื้อเรื่องที่6มาต่อมาที่กาชาร์ปเท่าไหร่ มีอยู่9นะ โอเค เนี่ยเราซื้อเพิ่มมาอีกสิ ซื้อมาปุ๊บ ทีนี้กดเลยครับทุกคน ดูสิว่าเราจะได้อะไรนะ กดกาชาหลังไป โอ้โห ทำไมมันดูแบบ อันนี้จังเลย normal ปึ๊บ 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 ค่อยๆ อ๋อ ได้โอริฮิเมะ ไหนลองข้าม โอ้ ได้อิจิโกะนะครับทุกคน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอไลค์ ขอแชร์ ขอ Subscribe หน่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ